สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับในช่อง YouTube DJA FM ลำพูนและช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับ สำหรับชุดอินเวอร์เตอร์ไฮบริดข้างหน้าผมเนี่ยนะครับก็เป็น ไฮบริดที่ใช้ในบ้านผมนะครับ ใช้จริงๆก็มีอยู่2เครื่องด้านซ้ายมือและก็ด้านขวามือนะครับซ้ายมือเป็น Solotech ขนาด 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ก็เอาใช้แบบไม่ใช้แบตนะครับแต่ต่อแบตไว้ ตั้งใช้ที่โหมด no bat นะครับทำหน้าที่เป็น on grid นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์380 วัตต์จำนวน 8 แผงอนุกรมกันนะครับ ส่วนด้านขวามือ ขวาสุดนะครับเป็นซูเออร์ขนาด 4,000 วัตต์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ขนาด 380 วัตต์นะครับ อนุกรมกัน 3 แผง ทำหน้าที่จ่ายไฟเข้ากับบ้านหลังนี้ทั้งหลังนะครับ ใช้เป็นระบบ off grid อย่างเดียว โดยใช้แบตเตอรี่ของ Samsung นะครับแบต NMC ขนาด 48 โวลต์นะครับ จ่ายให้ อินเวอร์เตอร์ทั้ง 2 ตัวนะครับ จะใช้ตัวไหนก็ได้ด้านซ้ายหรือด้านขวา ส่วน 2 เครื่องนะครับ ช่องด้านกลางนะครับจะมีไว้สำหรับ test เครื่องของคุณลูกค้าที่นำมาซ่อมนะครับ ก็เห็นมี ตัวใหม่เข้ามานะครับยี่ห้อ Solotech นี่นะครับ รุ่นนี้กำลังฮิตกันเลยนะครับ แล้วก็ยังมี Solotech VM3 นะครับ ที่สามารถถอดจอได้นะครับ ก็กำลังจะ นำมาให้ test นะครับ มาดูอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็น Hybrid Solar Inverter ยี่ห้อนี้เลย Suer นะครับก็ทำหน้าที่เป็น off grid จะเห็นว่ามีแต่แผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้าทำการชาร์จแล้วก็จ่ายให้โหลดณตอนนี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้กำลังทำการชาร์จอยู่นะครับที่ 3.9 แอมป์นะครับเพราะว่ามีการใช้งานด้วยนะครับชาร์จไปด้วย ก็ใช้ทั้งคืนนะครับไปจนถึง 48 โวลต์ครับแล้วก็ให้เครื่องตัด ผมจะตั้งตามตัดไว้ที่ 51 โวลต์นะครับแล้วก็ให้กลับมาทำงานที่ 52 โวลต์ ให้มันใกล้เคียงนะครับเนื่องจากถ้าตั้งสูงนะครับเวลา เครื่องมันบอกว่าแบตเตอรี่อ่อนแล้วนะครับเวลามันจะต่อมันจะนานต่อนะครับมันจะรอจนถึงค่าที่สูงสุดนะครับแล้วก็ ให้มันชัตดาวน์ที่ 48 โวลต์นะครับ สำหรับช่วงกลางวันนะครับไม่มีปัญหาถ้ามีแดดเปิดแอร์ขนาด 18,000 BTU สบายๆครับกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านทั้งหลัง มาดูครับตอนนี้ใช้น้อยมากนะครับ จากการชาร์จของแบตเตอรี่ไม่มีนะครับตอนนี้เป็น 0 แอมป์ นี่นะครับใช้ในบ้านแค่ 70 กว่าวัตต์นะครับ 138 VA คือตอนนี้ใช้ไฟจากแดดล้วนๆนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะมาชาร์จลงแบต การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไฮบริด ทำงานได้ดีนะครับ ส่วนโซโลเทคตัวนี้นะครับ ก็เปิดทำงานอยู่นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้แดดอ่อนนะครับ มีไฟด้านแผงเข้ามา 308 โวลต์ ผลิตจ่ายให้โหลดนะครับ เป็นระบบ on grid ที่ 523 วัตต์ ถ้าแดดแรงจริงๆนะครับ จะได้อยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับ 2,000 นิดๆ เพราะว่าใช้แค่ 8 แผงนะครับ สูงสุดตัวนี้ใช้ได้ที่ 16 แผง ที่ใช้กันนะครับ มาดูการตั้งค่าโหมดของผมนะครับ ผมตั้งเป็นโหมด on grid นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เป็น no bat นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ใช้แบตนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น on grid ให้ทำงานเป็น on grid ไปเลยนะครับ เนื่องจากภายในบ้านของผมนะครับใช้ไฟเยอะครับพ่วงกันทั้ง3หลังเลย ช่วงกลางวันนะครับ มิเตอร์ไม่มีย้อน ไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ แต่เวลาที่เราใช้โหลดน้อยกว่าที่มันผลิตได้นะครับ มันจะมีกันย้อนอยู่ ผมจะต่อ CT ไว้นะครับ นี่นะครับ เส้นสีขาวดำ ต่อ CT ไว้ เพื่อจับกระแส ไม่ให้มิเตอร์การไฟฟ้าย้อนนะครับ กลางคืนนะครับ ในช่วงเวลาที่แดดหมดแล้วนะครับ มันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้งานนะครับ ก็ได้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ ไปจนถึงค่า 48 โวลต์ เครื่องจะ off ตัวเองนะครับ เครื่องจะปิดตัวมันเอง แล้วก็ ATS ตัวนี้นะครับ จะทำการสวิตช์ไปการไฟฟ้านะครับ แต่วันไหนที่ ใช้ไฟน้อยนะครับ จ่ายได้จนถึงเช้าเลยนะครับ มันก็จะทำงานระบบ off grid ใช้แบตเตอรี่จนถึงเช้าเลยนะครับ เวลาประมาณ 5 โมงเช้านะครับ 5 โมงกว่าๆจนถึง 8 โมงนะครับ แดดเริ่มมาก็จะทำการชาร์จเข้า แบตเตอรี่ตามระบบนะครับ 2 เครื่องนี้นะครับที่คุณลูกค้านำมาซ่อมและมาเช็คนะครับ ผมก็จะได้ทำการสลับระบบแล้วก็ test พร้อมทำคลิปให้ดูครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน 087-5796601 ติดต่อกันได้นะครับ ขอบคุณครับ